สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทำรีวิวของ Samsung Wave 2 นะครับสำหรับ คนที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะครับ ถ้าได้ศึกษาข้อมูลเนี่ยจะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ปรากฏบนเว็บไซต์ต่างๆว่า Wave 2 นั้น จอเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เหลืองเนี่ยมันเหลืองยังไงนะครับ แล้ว ไอ้เจ้า Super Clean LCD ของ Samsung ที่มาแทน ตัว Super AMOLED นั้นคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ต้องบอกว่าภาพที่ได้อาจจะไม่ แจ่มจรัสอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า กล้องที่ใช้บันทึกวิดีโออยู่นี้เป็นรุ่นธรรมดามากเลยครับ โอเคนะฮะ โอเค วันนี้ค่อนข้างมืดเลยทีเดียว ฝนตกด้วยนะครับ นี่คือหน้าตาของ ประตูคร่าวๆนะครับ โอเค เพื่อนๆน่าจะได้เห็นตาม เว็บไซต์ต่างๆมามากมายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการปลดล็อกหน้าจอนะครับ เหมือน iPhone ทุกประการ โอเคครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะฮะ โอเค ผมว่าสีมันไม่เพี้ยนนะครับ เนี่ย ตรงจุดๆที่เป็นแสงสีขาวนะครับ ก็คือมันก็ขาวครับ ไม่ได้เพี้ยนอะไรเลย นี่ครับ มันก็ไม่ได้เหลืองนะครับ ไอ้ที่เหลืองนะฮะ มันคือจะเป็นในเรื่องของ คลิปวิดีโอ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นการค้นหาโมเสสนะครับ ซึ่ง มีให้ค่อนข้างละเอียดพอสมควร ตอนนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับที่ หลายๆคนมักจะพูดถึงว่ามันเหลือง คือถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับ มันจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนพอสมควรเลย เพราะว่าตัวอื่นเนี่ย เห็นขนนกไหมฮะ มันจะไม่ออกเหลืองเหมือนที่เราเห็นในSamsung Wave นะครับ
มาสักที
แต่มันไม่ได้เหลืองน่าเกลียดไงครับ
อยู่ในคำทำนาย คำทำนายว่าจะมีผู้มาเยือนย่ำชายฝั่งข้า
เพราะว่ามัน
ใช่
ผมมองว่ามันทดแทนตัว AMOLED ได้พอสมควร แต่ถ้าเทียบกับ Super AMOLED แล้ว โอ้โห เทียบไม่ติด <laughs> นะครับ เพราะว่าถึงยังไงการบริโภคพลังงานของ Super Clear LCD TV LCD ตรงนี้มันก็ค่อนข้าง ใช้พลังงานเยอะพอสมควรเลย ตัว AMOLED จริงๆแล้วตอนก่อนหน้านี้ใช้ไปเป็นรุ่น Samsung Jet นะครับ ตรงนั้นจะค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ ประหยัดพลังงานเยอะเห็นได้ชัด พอดี รีวิวให้ดูไม่ได้เพราะมันพังไปแล้วนะฮะ
ก็รู้สิระแวง
โอเค จริงๆแล้วจะเห็นว่ามันออกเหลืองนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ ถึงกับน่าเกลียดมากมาย ถ้าสังเกตดีๆครับ ตรงจุดบริเวณที่มัน ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าเป็นตาเปล่าเนี่ยเห็นชัดเจนเลย ตรงที่เป็นบริเวณที่เป็นสีเหลืองนะครับ มันจะค่อนข้างออกไปแนวเข้มๆนิดหนึ่ง สีเหลือง สีส้ม มันจะค่อนข้างแสดงผลได้ชัด ไปหน่อยเท่านั้นเอง สีมันก็เลยดูเข้มนะครับ แต่ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับตัว AMOLED แล้วก็ Super AMOLED ก่อนหน้าที่ ตัว AMOLED เองที่เคยได้ใช้นะครับ ส่วน Super AMOLED ก็ได้ไปทดลองดูตามของเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็จะ เห็นความแตกต่างกันพอสมควรตรงที่ว่า ตัว AMOLED เนี่ย สีมันจะไม่ออก เหลืองอ๋อยนะครับ แต่ว่ามันจะออกสีที่สว่างสว่างมากกว่า นะฮะ ก็ ต้องเปรียบเทียบกันครับ ข้อดีข้อเสียของ 2 รูปแบบแล้วแต่ใครจะชอบนะครับ แต่ผมมองว่าสีมัน ก็โอเคครับ ไม่ถึงกับเลวร้ายอะไรในราคาหมื่นต้นๆนะฮะ ครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจบรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ